สวัสดีครับผมมาอยู่กับรายการอัพตัวเทพกันอีกเช่นเคยนะครับผมเนาะในคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 ของแพ็คบาร์นี่นะครับผมเนาะ ก็ในวันนี้เรามาดูค่าพลังหรือว่ามาแนะนำการอัพค่าพลังนักเตะ P. Cech กันนะครับผมเนาะก่อนรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมนะครับผมเนาะกดใจกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเนาะให้ผู้ติดตาม 1,000 คนนะครับผมเนาะก็ใกล้แล้วนะครับผมเนาะก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ในการอัพค่าพลังแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับผมเนาะ กดติดตามกดใจกันด้วย <laughs> อ่ะมาครับผม P. Cech ร่างนี้อายุ 22 ปีนะครับผมเนาะอายุน้อยกว่าร่างก่อนๆเนาะร่างก่อนนี้อายุ 23 ปีนะครับถ้าจะไม่ผิดเนาะร่างของเชลซีนะครับผมเนาะร่างนี้ก็เป็น Defensive Goalkeeper เหมือนเดิมครับผมเป็นสไตล์ที่ผมชอบเลยนะ Defensive เนี่ยเขาจะไม่ค่อยออกมาหน้ากรอบเขตโทษสักเท่าไหร่เขาจะแบบ อยู่ตรงใกล้ๆประตูรอดักหาจังหวะเซฟนะครับผมเนาะจะไม่ค่อยออกมานะผมค่อนข้างชอบโกสไตล์นี้นะครับผมเนาะ P. Cech ร่างนี้นะครับผมเนาะ สูงคือ 196 แล้วก็น้ำหนัก 90 นะครับค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผมเนาะถือว่าโอเคสำหรับประตูเลยนะครับผมเนาะ skill ครับมีแค่3 skill นะมี skill ทุ่มมี skill เตะก็ว่ากันไปนะครับผมนะสำหรับ skill นะครับผมเนาะ แล้วก็การอัพค่าพลังนะครับผมเนาะ การปรับนะครับผมเนาะผมจะกด auto นำไปครับผมเนาะ P. Cech ร่างนี้นะครับผมเนาะตันที่ 103 นะครับผมเนาะก็ในแพ็คนี้ Epic Booster ตัน 103 ทุกตัวนะครับผมเนาะก็ P. Cech ร่างนี้นะครับผมเนาะถ้าหากใครแบบพลาดนะครับร่างเชลซีนะครับผมเนาะสามารถ สุ่มหาร่างนี้ได้นะครับผมเนาะค่าพลังก็ใกล้เคียงกันไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ค่าพลังดูเหมือนว่าร่าง P. Cech ร่างนี้จะมากกว่า 1 หรือ 2 แต้มนะครับผมเนาะก็ยังถือว่า ให้โอกาสแก้ตัวสำหรับ P. Cech นะครับผมถ้าใครพลาดแพ็คเชลซีของ P. Cech นั้นนะครับผมเนาะ การปรับครับผมมีให้อยู่ 3 แบบสำหรับ P. Cech นะครับผมเนาะให้ท่านผู้ชมได้เลือกผู้ผิดครับผม 2 แบบเนาะ มี 2 แบบให้ท่านผู้ชมได้เลือกนะครับผมเนาะถ้ามันไม่เหนียวก็สามารถปรับไปเลือกแบบที่ 2 ได้เพราะว่าตอนนี้ยังมี รีฟรีนะครับผมเนาะให้ไปทดลองก่อนสัก 2-3 เกมหรือว่า 10 เกมนะถ้าหากคิดว่าไม่เหนียวก็ลองเปลี่ยนนะครับผมในภาษาที่ 2 นะครับผมเนาะ มาดูสายแรกครับผมเราจะลด กระโดดออกให้หมดเลยครับ ลดในส่วนของGK 1 เหลือ 8 ครับ เพิ่ม GK 2 11 ครับ เพิ่ม GK 8 เป็น 10 ครับ จะเหลือ1 point ก็ลงกระโดดครับผม สายนี้กระโดดยังคงที่ 77 นะครับผมเนาะตอบสนองคือ 96 ค่าปัดกับค่าอะไรต่างๆเป็น 91 แล้วก็ 90 ค่า reflex คือ 98 นะครับแล้วก็ค่า read เป็น 97 สายนี้ก็เป็นสายที่ผมแนะนำครับผมเนาะก็ P. Cech ร่างของเชลซีผมก็ปรับแบบนี้นะครับผมเนาะแต่ค่าพลัง reflex อาจจะเป็น 97 นะครับผมเนาะอาจจะไม่ถึง 98 นะครับผมเนาะสายนี้ก็สมดุลครับผมเป็นสีฟ้าหมดเลยนะครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็น GK Awareness Gk อะไรต่างๆ Reflex นะครับผมเป็นสีฟ้าหมดเลยสายนี้ก็ค่อนข้างแนะนำแล้วก็น่าสนใจนะครับผมเนาะ ส่วนสายที่2นะครับผมเนาะ สายที่2เนี่ย ต้องบอกว่าเน้นค่า Reflex ซะส่วนใหญ่นะครับผมเนาะโกจากที่ผมสังเกตมาโกจะเหนียวได้ถ้าค่า Reflex ดีค่า Read ดีจะค่อนข้างเหนียวนะครับผมเนาะ การปรับนะครับผมเนาะเราจะลดกระโดดออกมาเลยแล้วก็ ลด GK 1 ให้เหลือ 7 ครับ GK 2 ให้เหลือ 10 ครับ GK 3 ให้เป็นหมดเลย 12 ครับผม สายนี้นะครับผมเนาะ จะเป็นสาย 100 นะครับ 100 นี่คือ Reflex 100 นะครับผมแล้วสายนี้ ค่าในส่วนของตรงนี้จะเป็น 88 นะครับผมเนาะจะไม่สี เขียวนะครับผมเนาะ ไม่ใช่สีเขียวสิจะไม่สีฟ้านะครับผมเนาะสายนี้ก็เป็นสายที่2นะครับผมเนาะที่ผมจะแนะนำนะครับผมเนาะก็ลองไปเล่นดูนะครับผมนะค่าพลังแบบ 100 ไส้ในแบบสวยๆนะครับผมเนาะอาจจะ reflex ดีนะครับผมเนาะแบบกระโดดปัดเอากระโดดปัดเอาเนาะเพราะว่าตัวเตะก็สูงอยู่แล้วนะครับผมเนาะ แต่ค่ากระโดดจะเป็น 75 นะครับผมเนาะมี2สายให้เลือกก็สามารถเลือกเอาได้นะครับผมเนาะถ้าหากสายนี้ไม่ ถูกใจก็เลือกสาย1ที่ผมแนะนำนะครับผมเนาะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับผมเรามีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเนาะ ก็ไปได้เช็ค มีน้อยนะครับผมเนาะ skill ก็ไม่ได้พูด skill คลิปอาจจะสั้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเปรียบเทียบกันดีกว่านะครับผมเนาะอ่ะเกือบลืมนะครับผมเนาะ ก่อนไปเปรียบเทียบนะครับผมเนาะผมก็เจอสายใหม่เนาะเป็นสายที่3เลยแล้วกันนะครับผมเนาะ71 11นะครับผมเนาะค่า reflex สูงด้วยนะครับผมเนาะ <laughs> ลดจาก100สาย2อ่ะเหลือ99แล้วก็มาเพิ่มค่าอันนี้นะครับผมนะครับปัดเป็น90สายนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเนาะแต่จัม75นะครับผมเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกันดีกว่านะครับผมเนาะ ก็นี่จะเป็นตารางเปรียบเทียบนะครับผมเนาะ สังเกตครับผมเนาะดูกันเลยนะครับผมเนาะตารางนะครับผมเนาะ แล้วก็เลื่อนลง Gk ครับผม Gk เนี่ยผมบอกแล้วนะครับว่าร่างใหม่จะมากกว่าประมาณ 2-3 แต้มนะครับผมเนาะ อันนี้ผมอัพสายที่3เนาะสายที่3ที่พูดก่อนที่จะมาดูตารางนี้นะครับผมเนาะ reflex 99 เลยนะครับผมเนาะ แล้วก็มี ในส่วนของ Catching นะครับผมเนาะบวก1เนาะของร่างเก่านะครับผมเนาะผมบอกแล้วนะครับ P. Cech ร่างใหม่กับร่างเก่าไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับผมเนาะมันเหมือนกับแบบใครพลาด P. Cech ร่าง QC เนี่ยเขาทางเกมพี่โคให้โอกาสเนาะ P. Cech ร่างนี้มานะครับให้สุ่มนะครับผมเนาะถ้าหากใครพลาดร่างนี้ก็สามารถสุ่มร่างนี้ได้นะครับผมเนาะค่าพลังไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับผมเนาะ การส่งบอลเนี่ยโอ้โหเป็นร่าง QC นะเนี่ยที่ดูดีกว่านะ2แล้วก็7นะครับผมเนาะ Dribbling อ่ะก็ถือว่าดูค่าพลัง Gk เป็นหลักนะครับผมเนาะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับผมเนาะ ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะครับผมเนาะสำหรับการอัพ Petr Cech มีเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมเนาะก็เจอกันในคลิปหน้า ถ้าหากชื่นชอบคลิปแบบนี้คลิปในการอัพค่าพลังแบบนี้นะครับผมในการอัพแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดใจกดไลค์กดติดตามให้ถึง1,000ผู้ติดตามด้วยนะครับผมเนาะเพื่อจะไม่พลาดคลิปแบบนี้อีกอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย ก็เจอกันในคลิปหน้าครับผมก็บ๊ายบาย